Cyber City
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มีอีกครั้งในช่วง Buyer's Guide เป็นที่ยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้เวลาเราพูดถึงอุปกรณ์ในสำนักงานเนี่ยคอมพิวเตอร์นี่เป็นอุปกรณ์หลักแน่นอน แต่มันก็มีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่จำเป็นจะต้องมีคู่กัน นั่นก็คือปรินเตอร์นั่นเอง พูดถึงปรินเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีความสามารถในการใช้งานอยู่อย่างกว้างขวางเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิมพ์ การสแกน การ Copy หรือแม้กระทั่งการส่งแฟกซ์พูดง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นลักษณะของ multifunction แล้วนั่นเอง พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ หลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราจะเลือกซื้อปรินเตอร์เนี่ย เราจะซื้อกันยังไง เดี๋ยวตามพี่มิ้งมาดูกันเลยครับ สิ่งแรกที่เราต้องมาดูกันนะครับ ก็คือเรื่องของความละเอียดนะฮะ พูดถึงความละเอียดแน่นอนครับ ความละเอียดที่ยิ่งสูงมันก็ยิ่งดีอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราจะต้องมีการนำไปพิมพ์ภาพ เราก็ต้องการความคมชัดที่สูงนะครับ ความละเอียดที่น่าสนใจที่อยากจะแนะนำก็คือ 9,600 คูณ 2,400 dpi พอเป็นความละเอียดขนาดนี้แล้วนะครับ ความคมชัดของภาพที่ได้ก็จะมีความสว่างสดใสตามที่เราต้องการทันที ส่วนต่อไปนะครับที่ต้องมาดูกันก็คือเรื่องของตลับหมึกปรินเตอร์เดี๋ยวนี้เขามีตลับหมึกแบบที่เป็นรวมหรือแบบแยกต่างกันยังไง ถ้าเป็นแบบรวมหมายความว่าเวลาเราจะปริ้นออกมา หรือว่าอะไรหมดก็แล้วแต่เนี่ยเปลี่ยนทีต้องเปลี่ยนทั้งตลับเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตลับแบบแยกเนี่ยมันจะแยกเป็นสีๆอย่างเห็นได้ชัดเลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสีใดหมด เราก็เปลี่ยนแค่เฉพาะสีที่หมดนั่นเอง แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะเลือกแบบไหนดีล่ะ ตรงนี้ก็ต้องดูว่าเราเอาไปใช้ทำอะไร ถ้าเกิดเราต้องการพิมพ์ภาพแบบละเอียดละเอียดเลยเนี่ย ถ้าเกิดใช้ตลับหมึกแบบรวม อาจจะเปลืองเงินนิดละ เพราะว่าพอหมดปุ๊บแค่สีเดียวก็ต้องเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าต้องการจะประหยัดเนี่ยเลือกเป็นแบบตลับแยกจะดีกว่า สิ่งต่อไปนะครับที่ต้องดูก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ปรินเตอร์สมัยนี้เวลาซื้อมาปุ๊บเขาจะให้ซอฟต์แวร์มาด้วย แล้วซอฟต์แวร์เหล่านี้นะครับมันก็จะมีลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนับจำนวนภาพ หรือจะเป็นเรื่องของการทำกรอบรูป ทั้งหมดนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน เราก็เลือกซื้อตัวนั้นเลยครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ควรจะต้องรู้อีกนะครับว่าปรินเตอร์ที่เราซื้อมานั้นมันรองรับคุณสมบัติของ Wi-Fi และ Bluetooth หรือเปล่า เพราะว่า 2 คุณสมบัติที่พูดถึงตรงนี้นะครับจะช่วยทำให้เราสามารถปริ้นงานโดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียบสายให้ยุ่งยากนั่นเอง เพียงเท่านี้นะครับน้องๆก็จะได้ปรินเตอร์ที่มีคุณภาพตามที่เราต้องการแล้วนะครับสำหรับน้องๆท่านใดที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมลองดูช่องทางติดต่อบนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับวันนี้พี่มิ้งขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก ช่วงท้ายนี้ขอย้ำอีกครั้งครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัย สามารถติดตามไปได้ที่ศูนย์บริจาคหน้าสถานีโทรทัศน์กองทัพบก หรือบริจาคผ่านบัญชีตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันเสาร์หน้าครับ สวัสดีครับ